บ สวัสดีครับเอาฝากนนท์ถือพ่อยาบาทให้เพิ่นพอดีเพิ่นมาสมัคร
Hi guys, welcome back to my channel. Welcome back to another video. Guys, I have a very interesting video, you know, video reaction for you guys today. We'll be reacting on a video. So we're going to watch this video.
องว่านางไอ อายก็ได้ฉายาผาแดง
ครับ สวัสดีครับเอาฝากนนท์ถือพ่อยาบาทให้เพิ่นพอดีเพิ่นมาสมัคร เพิ่นมาสมัครหลังหานเลยเชิญครับเชิญครับ อันนี้ศิลปิน เพิ่นมาสมัครหลังหาน
ผู้เมียเพิ่นนั่นบ่
ฮะ
ผู้เมียเพิ่นนี่บ่
เมียนเมียนเมียน หรือว่าออดิชั่นมาออดิชั่น
อ่า
นั่งเลยครับ เรียกว่าเป็นมาออดิชั่นครับมาทำหน้าที่ นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไหรนะลูก ฮะ
สิบหกค่ะ
สิบหก หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามเวทีไป
ตามรถแห่เอาฝากฝากถือไม่ เออเอาถือประมาณนี้ อ่าหมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่
อันนี้ไปเสียกันเลยอันนี้ไปเสีย
เอออย่าให้หาแม่นี่บอกนะเออเอาถือเอาก็ได้ เออโอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อบ่รับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ต้องมาเคยติดต่ออะไรเยอะแล้ว
ค่ะ
บ่รับโทรศัพท์รับเทียกันทักมาแล้วแต่จังหวะและโอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงไปเอาไม่นะอะไรครับ ไม่เป็นน้ำหมอ เดี๋ยวเปลี่ยนเทศเสียงเนี่ยเป็นมาออดิชั่น กันเดี๋ยวเดี๋ยวเทศเสียงนักร้องไหม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาออดิชั่นนั่นอีลามาอีลามา อืม
จะว่าไว้ถือขี้